สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาริดาเถนว่องค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐชินสุวรรณ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยองค่ะกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เนื่องจากในจังหวัดระยองนะคะ อยู่ในภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับชายฝั่งทะเล และในจังหวัดระยองยังมีแม่น้ำขนาดใหญ่สองสายค่ะ ได้แก่แม่น้ำระยองและแม่น้ำประแสค่ะ ซึ่งเหมาะอย่างมากในการทำประมง และบางครัวเรือนนะคะ ยังมีการเพาะพันธุ์ปลาเพื่อนำไปจำหน่ายขายค่ะ โดยมารดาของสมาชิกในกลุ่มนะคะ ได้ทำการค้าขายปลาน้ำจืด โดยจะเน้นปลาดุกเป็นหลักค่ะ จากการที่ทางมารดาของสมาชิกในกลุ่มได้ขายปลาดุกนะคะ ก็ทำให้รู้เลยค่ะว่าการที่จะหั่นปลาให้ออกมามีขนาดชิ้นที่เท่ากันและสวยงามไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ซึ่งมีอันตรายในการใช้ของมีคม ทางคณะผู้จัดทำก็เลยคิดที่จะประดิษฐ์เครื่องหั่นปลาอัตโนมัติขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ปลาที่ออกมาได้นะคะ มีขนาดชิ้นที่เท่ากันและสวยงาม และลดอันตรายในการใช้ของมีคมค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อประดิษฐ์เครื่องหั่นปลาอัตโนมัติค่ะ 2. เพื่อเปรียบเทียบเวลาในการหั่นปลาระหว่างการหั่นปลาแบบปกติ และการใช้เครื่องหั่นปลาอัตโนมัติค่ะ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้เครื่องหั่นปลาอัตโนมัติค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. เพื่อช่วยให้ปลามีขนาดชิ้นที่เท่ากันมากขึ้นค่ะ 2. เพื่อช่วยลดอันตรายในการใช้ของมีคมค่ะ 3. เพื่อที่จะช่วยลดระยะเวลาในการหั่นปลาค่ะ 4. สิ่งประดิษฐ์สามารถใช้งานได้จริงค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ 1. เหล็กแผ่นค่ะ 2. มอเตอร์ 1 แรง 3. เหล็กฉากค่ะ 4. น็อต 5. เกียร์ทด 1 แรงค่ะ 6. เหล็กกล่องวิธีการประดิษฐ์ส่วนฐานนะคะ 1. นำเหล็กฉากขนาดกว้าง 26.5 เซนติเมตร ยาว 64 เซนติเมตร สูง 85 เซนติเมตร มาเชื่อมกันให้กลายเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ให้กลายเป็นโต๊ะค่ะ 2. นำเหล็กแผ่นขนาดกว้าง 26.5 เซนติเมตร ยาว 67 เซนติเมตร มาวางไว้บนโต๊ะค่ะ วิธีการประดิษฐ์ส่วนใบมีดนะคะ 1. นำเหล็กแผ่นขนาดกว้าง 25 เซนติเมตร ยาว 15 เซนติเมตร มาลับให้คมให้กลายเป็นมีดค่ะ 2. นำใบมีดไปต่อกับหน้าของแผ่นเหล็กค่ะ 3. นำมอเตอร์ขนา 1 แรงม้ามาต่อไฟค่ะ 4. นำเกียร์ทดมาเชื่อมกับมอเตอร์และส่วนของใบมีดค่ะ 5. นำมอเตอร์มาต่อไฟกับสวิตช์และตู้ตัดไฟค่ะ
หลักการทำงานของเครื่องหั่นปลาอัตโนมัตินะครับ เราจะใช้มอเตอร์แปลงพลังงานไฟฟ้าที่ได้รับมานะครับ แปลงเป็นพลังงานกล โดยเครื่องจะทำงานโดยยกใบมีดขึ้นและสับลงมานะครับ เพื่อหั่นปลาให้เป็นชิ้นๆ และเราจะมีเกียร์ทดนะครับ ที่คอยควบคุมการทำงานของมอเตอร์ ไม่ให้มีดสับลงมาเร็วจนเกินไปครับ ต่อไปนะครับ เราจะเปรียบเทียบความสามารถในการหั่นปลาระหว่างเครื่องหั่นปลาอัตโนมัตินะครับ กับการหั่นแบบปกตินะครับ โดยเราพบว่าเครื่องหั่นปลาอัตโนมัตินะครับ หั่นปลาขนาด 0.3 กิโลกรัมนะครับ ครั้งแรก หั่นได้ที่ 0.07 นาทีครับ ครั้งที่ 2 หั่นได้ที่ 0.077 นาทีนะครับ และครั้งที่ 3 หั่นได้ที่ 0.093 นาทีนะ ค่าเฉลี่ยก็คือ 0.08 นาทีนะ และที่ขนาด 0.5 กิโลกรัมนะครับ ครั้งแรกได้ที่ 0.109 นาทีนะครับ ครั้งที่ 2 หั่นได้ที่ 0.127 นาทีนะครับ และครั้งที่ 3 หั่นได้ที่ 0.112 นาทีนะครับ โดยเฉลี่ยออกมาก็จะได้เป็น 0.116 นาทีนะครับ ส่วนการหั่นแบบปกตินะครับ ที่ขนาด 0.5 กิโลกรัม ครั้งแรกก็จะอยู่ที่ 0.082 นาทีนะครับ ครั้งที่ 2 ก็จะอยู่ที่ 0.095 นาทีนะครับ และครั้งที่ 3 ก็จะอยู่ที่ 0.087 นาทีนะครับ เฉลี่ยออกมาก็จะได้ 0.088 นาทีนะครับ และที่ขนาด 0.5 กิโลกรัมนะครับ ครั้งแรกอยู่ที่ 0.135 นาทีนะครับ ครั้งที่ 2 อยู่ที่ 0.183 นาทีนะครับ และครั้งที่ 3 อยู่ที่ 0.126 นาทีนะครับ เฉลี่ยออกมาก็จะได้ 0.148 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเปรียบเทียบขนาดชิ้นปลาที่หั่นออกมาได้จากเครื่องหั่นปลาอัตโนมัติกับการหั่นแบบปกตินะครับ โดยที่เครื่องหั่นปลาอัตโนมัตินะครับ หั่นปลาขนาด 0.3 กิโลกรัม ครั้งแรกหั่นได้ที่ 1.76 เซนติเมตรนะครับ ครั้งที่ 2 หั่นได้ที่ 1.77 เซนติเมตรนะครับ และครั้งที่ 3 หั่นได้ที่ 1.74 เซนติเมตรนะครับ เฉลี่ยออกมาก็จะได้ 1.75 เซนติเมตรนะครับ และที่ขนาด 0.5 กิโลกรัมนะครับ ครั้งแรกหั่นได้ที่ 1.80 เซนติเมตรนะครับ ครั้งที่ 2 หั่นได้ที่ 1.77 เซนติเมตรแล้วนะครับ และครั้งที่ 3 หั่นได้ที่ 1.75 เซนติเมตรนะครับ โดยเฉลี่ยออกมาก็จะได้ 1.76 เซนติเมตรนะครับ ส่วนการหั่นแบบปกตินะครับ หั่นครั้งแรกได้ที่ 1.60 เซนติเมตรนะครับ หั่นครั้งที่ 2 ได้ที่ 1.67 เซนติเมตรนะครับ และครั้งที่ 3 หั่นได้ที่ 1.69 เซนติเมตรนะครับ เฉลี่ยออกมาก็จะได้ 1.65 เซนติเมตรนะครับ และที่ขนาด 0.5 กิโลกรัมนะครับ หั่นครั้งแรกได้ที่ 1.78 เซนติเมตรนะครับ หั่นครั้งที่ 2 ได้ที่ 1.73 เซนติเมตรนะครับ และครั้งที่ 3 หั่นได้ที่ 1.79 เซนติเมตรนะครับ เฉลี่ยออกมาก็จะได้ 1.76 เซนติเมตรนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นแบบการประเมินความพึงพอใจนะครับ ของเครื่องหั่นปลาอัตโนมัตินะครับ โดยเราจะให้แม่ค้าในตลาดนะครับทำทั้งหมด 3 คนนะครับ โดยจะให้เกณฑ์การให้คะแนนดังนี้นะครับ ระดับที่ 1 น้อยที่สุด ระดับที่ 2 น้อย ระดับที่ 3 ปานกลาง ระดับที่ 4 มาก และระดับที่ 5 มากที่สุดนะครับ จากตารางนะครับจะเห็นได้ว่า สิ่งประดิษฐ์ของเรานะครับ ได้เกณฑ์การได้คะแนนที่ 3.6 นะครับ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่มากนั่นเองครับ สำหรับคลิปการนำเสนอโครงงานสิ่งประดิษฐ์เรื่องเครื่องหั่นปลาอัตโนมัตินะครับ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ